นี่มันดียังไงลูกเล่าหน่อย
ดีมากๆค่ะคือเป็นตัว
เออเลิศ
<chuckles>
เออ
คือเป็นตัวที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวแหละค่ะ ก็คือเขาเป็นตัวที่ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็จุดด่างดำดูจางลงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ คนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ คนที่แพ้ง่ายมากๆก็อาจจะลองดูก่อนว่าแบบใช้ได้ถึงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาช่วยผลัดแล้ว แต่เขาก็มีแบบไนอาซินาไมด์ที่ช่วยแบบปลอบประโลมผิวเราด้วย ก็คือสามารถใช้ได้อย่างแบบ เอ่อ
สบายใจ
เต็มที่ค่ะ ใช
เออ
เอ่อ
เออ อย่างตัวณิชาได้ลองแล้วชอบเลยไหม
ลองแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ได้ลองแล้ว แล้วก็รู้สึกชอบมาก รู้สึกว่าตื่นมาตอนเช้าแล้วรู้สึกแบบ <gasps> หน้าใสจัง <chuckles> คือ คือมันเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ แล้ว แล้วหน้าก็มีความแบบนุ่มๆขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าตอนกลางคืนที่เรา ที่เราใช้มาสก์ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็มาสก์ไว้ สิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ล้างออก
อืม
ใช่
เห็นว่ามัน เห็นว่ามันเข้มข้นถึงขั้นที่ว่าไม่ต้องใช้เซรั่มต่อได้เลย
ใช่ค่ะ ก็คือเข้มข้นมากๆจริงๆ ให้ข้าม step เซรั่มไปเลย ให้ไปใช้ตัวครีมได้เลยค่ะ
อ่า
ใช่ แต่ว่าอย่ากลัวนะคะ ที่เข้มข้นมากๆ เขายังมีตัวที่บอก คือ niacinamide ที่ปลอบประโลมผิวอยู่
เออ
ใช่ ว้าว
ฝากกันสักหน่อย
ให้ฝาก
เออ
ค่ะ ก็ฝาก Peeling Mask ชมพูด้วยนะคะ รับรองว่าใช้แล้วผิวกระจ่างใสขึ้น แบบจุดด่างดำดูจางลง สำหรับใครที่แบบผิวหมองไม่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาลองใช้กันเยอะๆนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
คือ
โอเค
โอเคนะอ่ะช่วงนี้งานลงแน่นเลยเนาะณิชาเนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้งานแน่นมากพี่ณิชา
เอองานแน่นมากออกแบบ
ค่ะ
ทุกวันวันนี้พรุ่งนี้ก็ออกงาน
ค่ะ
<laughs> สามวันรวดเลยตอนนี้
เออสามรวดเลย
ก็ทำงานรัวๆค่ะ ใช
มีเว่ ลาพักผ่อนไหมคะงานเยอะขนาดนี้
เออ
มีค่ะ ก็มีเวลาพักผ่อนได้นอนมาร์กหน้ากับ
เออ
Peeling Mask อยู่
ขายเก่ง
เลิศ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 อืม
<laughs> ค่ะ
เออ
กับการไม่เดทงานในช่วงนี้ที่มันอาจจะหนักหน่อยค่ะพี่ณิชาต้องจัดการยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ ก็สำหรับหนูถือว่ายังพอดีอยู่
อืม
ใช่ ก็ ก็ยัง manage เวลาได้ค่ะ
อืม
เจ็ดวันนี้ทั้งเจ็ดวันนี่คือทำงานไหมคะ
อ๋อ อาจจะไม่ได้เจ็ดวันขนาดนั้น
เออ
เออ
ก็คืออาจจะในหนึ่งวันเราก็จะมีเวลาพักช่วงเช้าได้ไปออกกำลังกายบ้างดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ยังพอมีเวลาหายใจเวลานอนอยู่
มี มีเวลานอนมาร์กหน้า สิบห้า นาทีแล้วล้างออกก็มี
เออ
นี
เออ่ แปลว่าช่วงนี้รับทรัพย์รัวๆเลยไหมคะ
ยังงาน
<laughs> ก็ทำงานเก็บเงินค่ะ
อืม
นี่
ตั้ง
เรา
มีตั้งเป้าหมายไว้ไหมช่วงนี้พี่พี่ณิชา
กับการเก็บเงินของเราจะทำ
กับการเก็บเงินกับการอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
จริงๆก็ เอ่อ การเก็บเงินเป็นเป้าหมายที่ชัดที่สุดมาตลอดนะคะ
อ่า
<laughs> ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ก็ ก็ทำงานแหละค่ะ อะไรที่เป็นโอกาสที่ดีเราก็พร้อมรับเสมออยู่แล้วค่ะ
อืมอย่างงานอีเวนต์ก็แน่นงานแสดงก็มีด้วยถูกไหม
ก็ค่ะ
อืม
อืม
ก็อย่างเมื่อกี้เห็นณิชาบอกไปว่าเดี๋ยวจะมีผลงานทาง Netflix
เปิดตัว
เออ
เออ
ใช
ภาพยน่ ตร์
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เปิดตัวแล้วค่ะ
ค่ะ
กับทาง Netflix นะคะ เป็นหนังค่ะ เรื่องปกติถีค่ะ
อืม อืม
ใช่
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น ก็ ก็เป็นหนังซอมบี้เรื่อ แรกของณิชาด้วย แล้วตอน
ค่ะ
เออ
ถ่ายเราก็แบบเต็มที่มากๆ ทีมงานก็เต็มที่มากๆค่ะ ก็
เออ
ก็อยากให้ทุกคนแบบดูแล้วแล้วบันเทิงแล้วสนุกไปกับพวกเรา
เดี๋ยวนี้เล่นกับพี่หมากด้วยเป็นไงบ้างครับ
เล่นกับพี่หมากค่ะ ก็โหเขาเก่ง แบบพี่หมากเขา
เออโอเคเออ
หนูรู้สึกว่าเขาเป็นนักแสดงที่ที่แบบ มากความสามารถอะค่ะ แบบ
อืม
บู๊เขาก็เก่งการแสดงเขาก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ร่วมงานก็ถือว่าได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเยอะขึ้นมาก
เรียกเรียกว่าโสดรับทรัพย์
อะไรนะคะ
เออรับทรัพย์
เรียกว่าโสดรับทรัพย์
ขอรับทรัพย์ตลอดทุกช่วงวัยเลยได้ไหม <laughs>
เออ
แล้วขอโสดไปด้วยไหมคะ
คือมันไม่ต้อง specific แต่ว่าขอรับทรัพย์
ตลอดเลย
ยาวๆเลยได้ไหม
เออ มีเป้าหมายที่จะได้ซื้อของสิ่งใหญ่ ๆ เร็ว ๆ นี้ไหมคะพี่ณิชา
วางอะไรเล็งเอาไว้ไหมไหม
หรือว่าทำธุรกิจ อะไรอย่างเงี้ยมีไหม?
ธุรกิจเออนิชา
ไม่มีค่ะ ตอนนี้ก็ลุยกับงานแสดงแล้วก็เนี่ยค่ะ
อืม
งานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าฮะ
หรือว่างานแบบนี้ก็แบบรับทรัพย์จนแบบเมื่อยมือแล้ว
รับได้อีกอะค่ะ อยาก
<laughs>
specific ค่ะแบบรับได้อีก
เออ
เราเราเรามีความเชื่อในเรื่องแบบ lucky game อะไร lucky
เออ
เออ
ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยค่ะก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะคะ
อืม
เออ
แต่ถ้าเราไม่ได้ได้คิดแล้วตั้งแต่เราโสดก็แบบ
งานแน่นมาลูก
เกี่ยวไหมเออมันแบบ
งานคือ
แน่นกว่าเดิมมา
งานละ
ปังงานปัง
เกี่ยวไหม
เกมแบบ
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าตั้งแต่ต้นปีมาก็ทำงาน
<laughs> เออ
อ่าฮะ
แบบบินทำนู่นทำนี่แบบทำมาเยอะตลอดอะไรเงี้ยก็
เราไม่ได้พักเลยเนาะ
ก็ ค่ะ
เออ
แต่ก็ happy นะรับได้อีก
เออ เออรับได้
เออ
นะคะ
อีก
หนึ่งสิ่งคืองานอินเตอร์ก็เข้ารัวๆใช่ไหมคะ
เนาะ
ก็มามาเรื่อยๆค่ะ
เออ อือหืออืม
ก็ได้โอกาสใหม่ ๆ ได้ลองทำอะไรใหม่
อืม
แต่งานอินเตอร์เร็ว
เออ
ๆ นี้ หรือว่าที่ผ่านมามัน มันต่อยอดเรายังไงบ้างอะพี่ณิชา
ๆ ต่อยอดเรายังไงบ้างจริง
อืม
ๆ หนูว่าสิ่งที่หนูได้เยอะมากๆ คือการได้ลองทำงานกับเอ่อทีมใหม่ ๆ คนใหม่
ค่ะ
ๆ แล้วก็กับโลกที่เหมือนเปิดโลกเรากว้างขึ้นนะคะ
อืม
ว่าว่าที่อื่นเขาทำงานประมาณไหน ระบบเขาเป็นยังไงแบบ เขาทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้ไปเห็นได้ไปอยู่ตรงนั้น
เออ
มันก็เป็นประสบการณ์ที่หนูว่ามันก็หาซื้อไม่ได้อะ
ค่ะ
อืม
อืมอย่างหนึ่งสิ่งคือหลายคนจะเห็นว่าณิชาไปใน part แบบแฟชั่นมากขึ้น
ใช่อืม
ค่ะ
เออเป็นไงสนุกกับงานนี้ยังไงบ้าง
ก็ก็ enjoy มาตลอดนะ แบบว่าได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ได้เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆด้วยค่ะ ถ้าเป็นด้านแฟชั่นเราก็จะ enjoy กับการที่วันนี้เราไปลุคนี้ วันนี้เราไปลุคแบบอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เปลี่ยนลุคไปเรื่อย
อืม เรียกว่าตอนนี้มูลค่าของความเป็นแฟชั่นอยู่ในตัวเราก็สูงมากขึ้นถูกไหมคะ?
ๆโอ้อันนี้เราพูดไม่ดีมั้ง <laughs> เออก็
<laughs>
เออ
ก็ยินดีรับรับเรื่อยๆค่ะ
อืม แต่ว่าอืม
เรามอง
ทุกเดือนมีงานแฟชั่นให้ออก ถูก ถูกไหมคะ?
งานแฟชั่นก็มีเรื่อย
อืมเรื่อยๆเรามอง
ทุกเดือนเลย อืม
part งานอินเตอร์ไว้ยังไงบ้างในอนาคต
เออ
ๆเออ จริง ๆ ก็อะไรมาแล้วเป็นโอกาสที่ดีเราก็เปิดรับหมดอะค่ะใช่ๆคือก็ไม่ได้ไม่ได้
คว้าไว้หมดเลย
fix ว่าจะต้องเป็นแบบทางนี้ทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ ๆ แล้วเราจะได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองหนูก็ open หมดเลย
อืม
เกี่ยวไหมกับก่อนหน้านี้ที่หนูบินไปเรียนภาษาเพื่อที่จะต่อยอดงานอินเตอร์ในอนาคต
จริงๆก็ช่วยนะคะ
อ่า
จริงๆก็ช่วยคือเหมือนเราก็ comfort มากขึ้น แต่แต่ว่าพอเราเขาเรียกว่าอะไรเรากลับมาใช้ภาษาไทยตลอดมันก็อาจจะมีบ้างที่แบบ
ค่ะ
เราต้องแปลแปลในหัว
เออ
กลับมาต้องแปลนานขึ้นกว่าเดิม
อ่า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 เออ
เออ
อะไรเงี้ย
เออเออเออ
มันจะมีผลต่อการแสดงไหมคะงานแสดงรับงานอะไรอย่างเงี้ยงานอินเตอร์มีไหม
รับงานอินเตอร์ไหม
ต่อเลยไหม
ไม่รู้
เอ
อ่า
<laughs> ไม่รู้อ่ะก็แต่ก็พร้อมรับทุกโอกาสละค่ะ
อ
ตอนนี้มันก็พูดไม่ได้ว่ามันมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องอนาคตอะเนาะ
ค่ะ
อย่างงานอินเตอร์ถ้าสมมติได้แสดงอยากแสดงเป็นบทแบบไหนเออ
อืม
ถ้างานอินเตอร์แบบไหนก็ได้ค่ะอยากลองทั้งนั้นเลย
นี่เออ
เอเชียหรือว่าแบบยุโรป
ยุโรปโซนแบบ
อยากได้โซนไหนหรือว่าได้หมดเลย
ได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมดค่ะ อะไรที่
อืม
ที่เราได้ลองเจออะไรได้ทำอะไรใหม่ ๆ มันก็เป็นเรื่องที่
อืม
ที่ดีอยู่แล้วอะ
อืมตอนนี้เหมือนจะ
เออ
โอกาสใกล้หรือยังคะ
โฟกัส
อะไรนะ
โอกาสใกล้ใกล้หรือยัง
ใกล้ไหม
ไม่รู้ตอบยากจังเลยเรื่องอนาคต
<laughs>
<laughs> แบบว่าไม่สามารถพูดก่อนได้ค่ะ
อ
ค่ะเอือแต่ว่าพร้อมเนาะ
ม
ก็พร้อมค่ะพร้อมค่ะนอนนอนมาร์กหน้ากับ
พร้อมเคลียร์คิว
peeling mask
เออ
เออ
อ่ะพูดถึงความสวยหน่อย
เออ เออ
ค่ะ
ความที่ลงรูปไปหลายๆคนก็ชื่นชมว่านี่แหละสวยต้องเป็นแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ก็ขอบคุณค่ะ แต่ก็แต่ก็ทุกคนก็มีความสวยไม่เหมือนกันแหละค่ะ
<chuckles>
ก็
เออ
ขอบคุณมากๆเลย
แล้วรู้สึกไงคะที่หลายคนอยากสวยเหมือนณิชา
โอ้
ณตอนนี้
ทุกคนก็สวยของตัวเองนะ แบบจริง
เออ
ๆ แล้วแต่เราก็แค่เออดูแลตัวเองแหละค่ะ
เออ
นอนมาร์กหน้ากับ peeling mask อีกแล้ว
เออ
เรารู้สึกว่าเราสวยขึ้นด้วยไหม
เออ
เออ
ในความรู้สึกเราอ่ะอัน
ชมสวยขึ้น
เออ
ชมได้ชมได้ในความรู้สึก
เออ
แบบออร่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันยิ่งแบบ
ไม่เอาไม่พูดได้ไหม
<laughs>
นี่ไงก็พี่ชมนี่ไงว่าสวยขึ้น
เออ
เออ
ก็
อะไรอย่างนี้ไง
สวยขึ้นสวยขึ้น
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
เออ เออ
มีแบบมองกระจกแล้วมองว่าอุ้ยวันนี้สวยจังเลยมีไหมคะ
เหมือนเขาให้กำลังใจตัวเองไงเออก่อนออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออโอ้ให้กำลังใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยวันนี้สวยมากอะไรอย่างเงี้ย
ณิชา
ไม่
ตอบยากมาก
พูดมาสิ
<laughs> ไม่อยากเออก็
มาพูดเออ
ก็รู้สึกว่า เอ้ยวันนี้ตื่นมาแล้วผิวดีจัง
อ่
อ่า
เลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีค่ะ
า
แต่ว่า
เออ
อาจจะไม่ได้แบบว้าววันนี้ฉันสวยมากนะอะไรเงี้ยแบบอาจจะ
เออ เออเออเออยังก็เพิ่งกลับมาจากเกาหลีใช่ไหมทริปอะไรยังไงเล่าหน่อยค่ะ
<laughs> ค่ะ เป็นทริปปุบปับไปกับเพื่อนๆค่ะ คือแบบ
เออ
เอ่อพี่เต้ยไปทำงาน
ค่ะ
แล้วก็มีเวลาเหลือ ก็เลยแบบชวนชวนกัน แล้วก็ชวนเพื่อนๆกันต่อต่อต่อไปเรื่อยๆ
อ่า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 
แล้วอยู่ดีทุกคนก็ไปได้ค่ะ ก็ก็เลยไปเลยแค่นั้นเลย
เออ เออพอปุบปับแล้วมันว่างตรงกันหมด
ใช่ค่ะงงนัดกันคือไม่ได้ไป
อ่
เออ
ก็ไปแบบ
า
เออ
เออ
เออติด
เอาปุ๊บทริปเหรอคะที่ที่ไปแต่ละอย่างเราต้องคิดยังไงบ้างเพราะมันปุบปับมากไม่ไม่มีเวลาเตรียมตัว
ไม่คิดอะไรเลย
เออ
ก็คือบินแล้วก็เอาตัวไปอยู่ที่นั่น
ไปหาข้างหน้า
เออ
ค่ะ แล้วก็ค่อยไปดูเอาว่า
เหรอ เออ
เออ
กินอะไร
เออ
แบบเที่ยวที่ไหนทำอะไร
เออ
อ่าค่อยไปคิดหน้าง
กันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ
าน
ค่อนข้างจะวันต่อวันนะคะ
อ เออได้ไปปล่อยตัวปล่อยใจแบบเป็นฮันโซฮีไหมคะ เอออะไรอย่างนั้น
เออทริปนี้ค่อนข้างปล่อยแบบแบบ
ชิล
อีกทางหนึ่งคือทางที่แบบอาจจะไม่ได้ดื่มอะไรเท่าไหร่เพราะว่า
อ่า อ่า
ก่อนหน้านั้นถ่ายงานหนักมากๆค่ะแล้วพอไปก็เลยอยากแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า
อ๋อ
ชิลชิล
ชิวๆหรอ
นั่งหายใจไปเรื่อยๆริมแม่น้ำฮันอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียก อ่าเป็นเขาเรียกเป็นทริปกินปะใครพากินเต้ยหรือหนู
เออ
จริงๆก็สลับกันพาไปอะค่ะใช่เพราะว่าเราก็อยากกินให้เต็มที่กินอิ่ม
เออ
เออ
นอนหลับ
อ่า
คนสวยกินจุไหมคะ
กินจุค่ะ
อ๋อเหรอ
เออ เออใครจุ
ดูไม่
แต่ไม่ไม่อ้วนไม่
ใครจุกว่า
หนูอะ
อะไรเลยเนาะ
อ้าวจริงเหรอ
หนูหนูกินเยอะ
เออ
ไม่อ้วนไม่อะไรเลยใช่เนาะ
เออ
ก็อ้วนขึ้นนะคะ
แล้วเหรอ
แล้วเหรอ
อยู่แถวๆเนี้ยแหละค่ะซ่อนอยู่
เออกี่วันคะทริปนี้
อ่ะ
สี่วันมั้งคะ
อ่าเต็มอิ่มไหมคะสี่วัน
อะไรนะ
เต็ม
เต็มอิ่ม
เต็ม
อิ่มไหม
ไหมลูก
อิ่มไหม
เต็มอิ่ม
เต็มอิ่มนอนเต็มอิ่มกินเต็มอิ่ม
อ่ะพร้อมลุยงานเต็มที่ตอนนี้
เออพร้อมเลยงานเต็มที่
ใช่ค่ะกลับมาก็คือชาร์จมาเต็มที่
เออ
เออโอเค
อ่ะ
เออ
โอเ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
คขอบคุณนิชาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตได้ลูก
อ่ะต้องนี้นะหนึ่งสองสามสวยมากขอบคุณค่ะ
เรียกเร็วจะเรียกแล้วนะนิชาถอย
เอาหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม
ถอยหลังให้พี่ก้าวหนึ่งติดหนึ่งสองสวยมากมีละมีละเออเลิศเลิศ
นิชาก็นี่นะ